สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Thong Tongmalang มารีวิวเบียร์นะครับ คือเบียร์ช้างนะครับ ตอนนี้เบียร์ช้างเขาก็มีแคมเปญออกมาใหม่นะครับ เป็นเบียร์ช้าง ยี่สิบห้า ปี Cold Brew Lager ล่าสุดนะครับ นี่ที่ผมไปซื้อมา ยังไงเนี่ยนี่กล่องยาวนะครับ มีประมาณ ห้ากระป๋องในหนึ่งกล่องกล่องยาว นี่ครับ กล่องสวยงามเนี่ยสำหรับผมคิดว่าน่าจะสำหรับเอาไว้เป็นของขวัญสำหรับสายดื่มคอเบียร์อย่างเงี้ยครับ มันสวยดีนะครับ กล่องหนึ่งก็ประมาณ สองร้อยสี่สิบ บาท สองร้อยสี่สิบ บาทก็ไม่แพงครับ แต่มีจำนวนทั้งหมด ห้ากระป๋องที่อยู่ข้างในนี้ กระป๋องหนึ่งก็ประมาณเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวลองเปิดดูกัน กล่องกระป๋องหนึ่งก็ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ มิลลิลิตรนะครับ นี่ เป็นแฮม เป็นเบียร์กระป๋องนะครับ ที่อยู่ในกล่อง ตอนนี้คือช้างเขาออกมา ออกมาเยอะแยะมากเลยครับ ของสำหรับเบียร์ ยี่สิบห้า ปีนี่มีหลาย มีหลากหลายทั้งแชมเปญทั้งเป็นขวดนะครับ แต่รสชาติจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวลองชิมดูแป๊บนึงนะครับ แต่นี่ผมเอาแช่เย็นไว้ก่อน นี่ แช่เย็นไว้แล้วกระป๋องอืม กลิ่นหอมครับ หอม รสชาตินุ่ม รสชาติดีครับ อร่อย นุ่มหอม นี่ครับเนี่ย คือ คือออกมาก็รสชาติก็ ก็จะนุ่มขึ้นที่เป็นเบียร์แบบ เบียร์ฉลองครบ ยี่สิบห้า ปีของเขานะครับ เบียร์ช้าง ถ้ามีเพื่อนๆท่านคนไหนอยากจะซื้อก็น่าจะมีตามเซเว่นมั้งครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจในเซเว่นมีหรือเปล่า แต่ที่ผมซื้อคือที่บิ๊กซีครับ พอดีจะมี นี่ กล่องหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งเมตรได้อยู่ เหมาะสำหรับเอาเป็นของขวัญให้เพื่อนๆวันกงวันเกิดอะไรครับ อืม เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ถ้าเป็นกล่องอย่างนี้น่าจะเป็นที่ห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ๆหน่อยอย่างบิ๊กซีโลตัสอย่างเงี้ยน่าจะมี แต่รับประกัน กลิ่นและรสชาติคือหอมนุ่ม คอเบียร์ไม่ควรพลาดนะครับ เบียร์ช้าง อืม โอเคครับ แล้วเดี๋ยว ฝากติดตาม ช่องของผมด้วยนะครับ Thong Tongmalang ไว้จะมีเบียร์อะไรใหม่ๆ หรือว่าเหล้าอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะมารีวิวกันใหม่ครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ ไว้เจอกัน อี พี หน้า